สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ้อกันคือเก่าครับผม กับช่องสมปีอีสาน ช่องที่พาพี่น้องไปเบิ่งวิถีชีวิต การหาอยู่หากิน แล้วก็อาหารอีสานแซ่บๆครับผม มื้อนี้พ้อกับพี่น้องคือเก่าครับผม มีเมนูมาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าครับผม มื้อนี้ได้เมนูซกเล็กพี่น้อง ได้เมนูซกเล็กพี่น้อง มาฝากพี่ต้อนน้องครับผม กินข้าวสวยนำกันพี่น้อง มาครับพี่น้องมา บ่เว้าหลายยายห่างครับผม แซ่บๆนำกันครับ มา แซ่บๆนำกัน มีเลือดจักหน่อยครับ แซ่บๆนำกันมาพี่น้องมา นี่ของข้าวก็มีพี่น้องมา ข้าวเหนียวก็มี มาพี่น้องมา กินนำกันมาครับมา บ่เว้าหลายยายห่างครับ เอาเลยเด้อครับบัดนี้ เอาเลยเด้ หิวข้าวแล้วพี่น้อง หิวข้าวแล้ว มาครับมา ใส่คำใหญ่ๆเบิ่งพี่น้องมา อุ้ย เนื้อก็สดครับพี่น้อง สดคักเนื้อก็ได้ มา คำใหญ่ๆพี่น้องมา พี่น้องมา บวบ ไผไปกินเผ็ดเข้าไปจะพริกขวดมาครับ <laughs> คือเก่าพี่น้อง มาจะคักปะเนี่ย เอาพี่น้องมา กินข้าวงายนำกันพี่น้องมา กินข้าวสวยนำกัน เดี๋ยวสดๆเด้อพี่น้องมา กินอยู่ห้ามพี่น้องมาเลย <laughs> โอ้ ใส่ลูกดอกหนึ่งคือคักแท้วะนี่ โอ้ มันก็คักครับเลย ไป หน่วยหนึ่งได้การพี่น้อง ได้การ พี่น้องมา มาครับมา แกงกับพี่น้อง เอาแซ่บพี่น้อง เอาแซ่บ โอ้ย มันคือเผ็ดคือเก่าเลยพี่น้องมาปิดขวางอะไร <laughs> เพิ่นก็ว่าปิดขวางแต่ว่าเผ็ดพี่น้องเอ้ยผมมาถือต้มเลยพี่น้องถือต้มแล้ว โอ้ บานนี้อย่าคักเด้อบานนี้ พี่น้องมา นี่ครับ พระเอกก็มี น่ะ ลุกมือต้องทำ โอ้ ได้การพี่น้องได้การ โอ้ ต้องกำเข่าคุยเลยพี่น้องเอ้ย กำเข่ายุบเลย พี่น้องมา รวมกันไม่ได้ชนิดพี่น้อง ไม่ได้ชนิด เยอะเลยประเภทขาวเลยครับ ชุดขาว โอ้ คักแน่ตัวนี้คักเติบเลยพี่น้องเอ้ย มา เอา อีกเบิ้งจักหน่อยเบิ้ง โอ้ยพี่น้องเอ้ย เผ็ดคือกันลมบ่คงไม่มีเลย มันก็ได้แท้ โอ้ ขอไปพี่น้องพวกกินดิบแล้วครับเด้อ พวกกินดิบ ผม กินมันจะไรพี่น้องเป็นอาหาร แต่สมัย พ่อแม่ ขออภัยนะไม่หลายผู้บ่กินดิบพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องมา โอ้ย เบิ่ง ใส่จักหน่อยบ่ บ่เผ็ดบ่ <laughs> เพิ่นว่า กินบักพริก บ่พริกขนมันบ่เผ็ดครับ ผมว่ามันคือเก่าเลยพี่น้อง <laughs> เบิ่ง ซดจักหน่อยแหน่พี่น้อง โอ้ย โอ้ <coughs> เลือดบ่หลายปานใด๋ มันเลือดบ่ลอยปานใด๋พี่น้อง เลือดบ่ลอยปานใดเนาะ อ๋อ แต่ว่าขมหลาย ขมได้ใจมัก แป๋ตายพี่น้อง ตายบ่เอาเรื่อง ประเภทขมนี่ โอ้ย คุยบ้างพี่น้องเว้ย คุยบ้าง ผักอีเลิศพี่น้อง ผักอีเลิศ โอ้ ใจเรื่องพี่น้อง ใส่ว่ากินบักพริกปิดบ่ปิดก่อนมันบ่เผ็ดพี่น้อง <laughs> มันคือเผ็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ย เมนู ซกเล็กพี่น้องกินซกเล็กยามสวยๆพี่น้องมื้อนี้ แซ่บคือเก่าเผ็ดขมจนหูหลูบครับพี่น้อง ครับ ก่อนจากกันมื้อนี้ ฝากพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ โอ้ยเนาะ <laughs> ครับก่อนจากกัน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อสิได้ติดตามคลิปแรกก่อนไผได้พี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดกดแล้ว ก็ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเฮได้พี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ พ้อกันส่ำนี้ครับผมพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ